ตอนนี้ผู้เสียหายส่วนหนึ่งก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ แล้วก็เป็นคนที่รัก เหล่าพรีเซนเตอร์ที่เขาชื่นชอบ ก็คือเป็นนักแสดงเป็นต่างๆนานาเนี่ย แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะมั่นใจว่าอ๋อคนพวกนี้ยังทำเลย เขาก็เชื่อมั่นเขาก็ลงทุน แต่พอถึงเวลาที่เขา เขาขายไม่ได้เขาพังทลายขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครที่ไป รับผิดชอบดูแลเขา พี่ว่ามันไม่ถูกต้อง
เชื่อเขาหมดความเชื่อลื่นมากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็เราอยากรวยหนูขายไม่ได้เลยนะหนูบอกตรง เราก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยจริงด้วยมันจะยากขนาดนั้นเนี่ยเราเขาก็บอกเราโดนหลอกเขาก็ไม่เชื่อด่าเขาอีก
ของที่เราลงทุนห้าแสนเนี่ยเราขายจริงๆได้เท่าไหร่ที่เอาไปปล่อยต่อ
เลยไปไปประมาณสามหมื่น
เหยื่อแฉกลลวงธุรกิจแสบแทบหมดตัว รับของมา โดนกล่อมเชื่อว่าจะได้เป็นเศรษฐี สุดท้ายลงทุนไป ห้าแสน บาท ได้กลับมาแค่ สามหมื่น บาท เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
ของที่เราลงทุนห้าแสนเนี่ยเราขายจริงๆได้เท่าไหร่ที่เอาไปปล่อยต่อ
เลยไปไปประมาณสามหมื่น
อ๋อ
สามหมื่นนี่หรูแล้วนะขายเองอะไรเองลุยส่วนใหญ่จะแจก
อืม
มีการแจก เพื่อนกินเองพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ในระหว่างที่เรา
อืม
เสียเงินไปกว่าจะครบห้าแสนนะคะมีมีมีช่วงช่วงที่แบบ
สะดุดคิด
เอะใจไหมคะ
ไม่มี
ว่าเอ้ยทำไมมันเสียเงินเพิ่มตลอด
ลื่นมากความเชื่อลื่นมากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็เราอยากรวย
เออ
อืม
อ่าถ้าสมมติถ้าจะเราบอกคนอื่นนะเราไม่ได้อยากรวยเรานะจริงๆตามใจแต่ตัวเองเป็นคนใจถึงเป็นคนแบบถ้าลงทุนเราต้องลงทุนระดับนี้เขาบอกมีเงินเป็นเป็นล้านสิบล้านอย่างเงี้ยเราจะลงสองสามหมื่นเหรอแต่ตัวเรามองว่าคนอื่นนะเขาอยากรวยเขาบอกแล้วมึงอยากรวยมึงจะลงแค่นี้ได้ยังไง
อืม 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 อืม
เชื่อเขาหมดบอกได้เลยไม่ตอนออกมาที่จะไม่เข้าไปเนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อนะเชื่อตลอดค่ะยังเชื่อตลอดที่มาเอะใจเพราะว่าคนที่มาทำด้วยกันบอกพี่หนูไม่เคยขายได้เลยนะ
อืม
เพราะคนนั้นก็เสียไปแค่สองหมื่นห้าแล้วเขาบอกว่าเขาขายคนที่ทำเป็น
อืม
dealer ได้ได้ได้สองแสนห้าคนนั้นไม่ทำปุ๊บเอาของมาให้เขาขายเขาก็ขายไม่ได้
อืม
ถึงได้รู้จักเนี่ยคือจุดจบของการลงทุน
อืม
จุดจบละถึงจุดจบที่ไปต่อไม่ได้แล้วคือผัวก็ไม่ให้ขายละแล้วก็มาส่งให้เพื่อนเพื่อนก็เอามาขายขี้ทู่ขี้เธออะไรไปแลกไอ้นั่นแลกไอ้นี่
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนบอกเอพี่ หนูขายไม่ได้เลยนะหนูบอกตรง เราก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยจริงด้วยมันจะยากขนาดนั้นเนี่ยเรา มันเสียเวลางานการไม่ได้ทำอ่ะทำผมไม่ได้ทำเลยเลิกร้านเขาจะให้เราเลิกเหรอเราบอกเอามันอาชีพเรา
ตอนมาลงทุนทั้งลูกทั้งสามีรู้ไหมครับว่าเราเอาเงินมา
รู้ค่ะเขาก็บอกเราโดนหลอกเขาก็ไม่เชื่อด่าเขาอีกค่ะด่า
อืม
อ๋อ
เขาว่าเขาอะ
อืม
พวกใจแคบแล้วก็ อะไรในกะลากบในกะลาเรานึกว่าเราเลิศ
อืม
ทุกคนเพื่อนพูดบอกเฮ้ยมึงโดนหลอกนะไม่เชื่อค่ะบอกตรงก็ไม่ได้เชื่อเลยเพราะว่าเราเห็นในสิ่งที่เราเห็นแล้วมันดูดีแล้วก็มันทันสมัยมันล้ำอ่ะแล้วมึงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มึงมาบอกกูได้ยังไงในเมื่อกูอยู่ในที่มันล้ำแล้วอ่ะบอกตรงอ่ะว่าเอาเขาลงยากเพราะว่าคนถ้าเราไม่ทำให้สำเร็จนะมันยังหลอกคนได้ทีนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทั้งนี้พี่หนุ่มกรรชัยออกโรงเตือนสติดาราที่มีชื่อเสียงรับเป็นพรีเซนเตอร์ชวนคนลงทุนทำให้คนสับสนบางก็หลงเชื่อจนหมดตัวเราไปติดตามบทสัมภาษณ์นี้กันต่อกับคุณแทนวทัยพันธ์ครับ
พรีเซนเตอร์ก็คือการนำเสนอ สินค้าที่เราเนี่ยเป็นเป็นเป็น พิธีกรเป็น brand am ให้เขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาว่าเออเนี่ยสินค้านี่ดีนะครับเออนี่ดีนะครับอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป แต่กรณีที่ว่าไปชักชวนให้มาลงทุนแล้วเกิดผู้เสียหาย มันเป็นอีกแบบหนึ่งพี่ว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง น้องเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมเออมันมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนการเป็น brand am ทั่วไป
ไม่เหมือนเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่เคยบอกไปว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรอ่ะเราก็ปล่อยซะอย่าไปอย่าไปอย่าไปทำให้มันมีความเดือดร้อนให้กับประชาชนอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ผู้เสียหายส่วนหนึ่งก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ นะฮะแล้วก็เป็นคนที่รัก เหล่าพรีเซนเตอร์ที่เขาชื่นชอบก็คือเป็นนักแสดงเป็นต่างๆนานาเนี่ย แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะมั่นใจว่าอ๋อคนพวกนี้ยังทำเลยยังเป็นบอสเลยยังนู่นนี่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เชื่อมั่นเขาก็ลงทุนแต่พอถึงเวลาที่เขา เขาขายไม่ได้เขาพังทลายขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครที่ไป รับผิดชอบดูแลเขา ถูกไหมฮะแล้วแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เราอ่ะเป็นคนของประชาชนเพราะอะไรเพราะว่า นักแสดงทุกคนที่พูดเป็นคนสาธารณะเป็นคนของประชาชนนะ เราจะทำอย่างนี้เขาทำไมอ่ะเราทำอย่างนี้เขาได้ยังไงอ่ะ ถูกป่ะเราจะไปทำอย่างนี้ประชาชนได้ไงทำให้เขาแบบเดือดร้อนได้ยังไงอ่ะ
ท้ายสุดนี้พี่หนุ่มกรรชัยเตือนภัยต้องระวัง เตือนสติอยากได้อยากมี ขอฝากดูให้ละเอียด ไม่งั้นอาจเสียมากกว่านี้ วอนภาครัฐเร่งจัดการโดยด่วน
สำหรับสำหรับคนที่คนที่กำลังจะเข้าไป ทำระบบนี้ก็อยากให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วก็ระวังด้วยศึกษาอะไรก่อนนะครับคืออย่าไปคาดหวังว่าจะต้องเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้คือบางครั้งอ่ะมนุษย์เรามันมันมีความคาดหวังเยอะพี่เข้าใจผมเข้าใจนะครับแต่ว่าผมว่าคุณต้องอย่าไปมองเรื่องของ เอ่อเอ่อ ปัจจัยที่คุณอยากได้อยากมีอย่างเช่นว่า ถ้าคุณมาทำกับผมเนี่ยเห็นไหมผมมีรถอย่างนี้ผมมีเงินแบบนี้ชีวิตผมเคยแบบจมมาประมาณ สี่ห้า ปีวันนี้ผมอยู่ตรงนี้แค่หกเดือนผมได้เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความน่าเชื่อถือคุณก็อยากได้อยากมีเหมือนเขาทุกคนอยากได้อยากมีแต่ผมกลัวแต่ไม่ได้อยากได้ผมกลัวจะคุณจะเสียไปกับสิ่งเหล่านี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากจริงว่าฝากดูแล้วก็แล้วก็ฝากฝากในมุมของภาครัฐด้วยว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันมีช่องว่างทางกฎหมาย นะครับผมก็อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะมันหลายครั้งหลายหนแล้วมันก็ยังไม่จบไปจากสังคม ก็ฝากด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ